มาต่อที่การทำนาย สิบสอง ลัคนาราศี ของหมอรินนะคะ ผลการทำนายเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาต่อกันที่ลัคนา ราศีตุล ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สมองช่วงนี้ไม่ค่อยโล่งนะคะ คิดอะไรไม่ค่อยออก หัวจะตื้อหัวจะตันนะคะ ถ้าคุณมีปัญหา คุณเจออุปสรรคทุกอย่าง ให้คุณนั่งนิ่งๆ ใช้สติก่อนนะคะ อย่าเพิ่งดันทุรังในการหาทางออก เพราะช่วงนี้สมองยังตื้อยังตันยังคิดหาทางออกไม่เจอ ทำบุญเสริมดวงช่วงนี้ให้ทำเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่นทำบุญค่าไฟนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง มันปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ จะทำให้คุณมีสมาธิ มีสติมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ มาต่อกันที่ ชาวลัคนาราศี พิจิกนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้ของมีค่า มีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่ ราคาแพง ที่สำคัญช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าที่ผ่านมา โชคไม่ดี ดวงไม่ดี แย่ติดขัด อุปสรรคทุกอย่างถาโถมนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะดีขึ้นนะคะ จะเริ่ม มีสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณหมั่นปฏิบัติ ไม่ผิดศีล โดยเฉพาะศีลข้อสาม อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการหวัง คุณต้องการได้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นในศีลข้อ ห้าข้อนะคะ พยายามทำให้ได้ โดยเฉพาะศีลข้อสาม สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีเหตุการณ์ดีๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้น ช่วงนี้ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกอยากไหว้ขอพร แนะนำให้ไปไหว้ขอพรองค์พ่อพิฆเนศนะคะ พรของคุณมีโอกาสสมหวังและก็สำเร็จนะคะ มาต่อกันที่ชาวลัคนาราศี ธนู สำหรับชาวลัคนาราศีธนู คนที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตร ช่วงนี้นะคะ คุณจะสมหวังในเรื่องของการมีบุตร ถ้าคุณอยากมีโชคลาภนะคะ อยากไหว้ขอพรในเรื่องของการเงิน แนะนำให้ชาวลัคนาราศีธนู ไหว้ขอพรจากองค์ปู่องค์ย่าเกี่ยวกับองค์พ่อพญานาคนะคะ ได้แล้วแบ่งเงินทำบุญ หรือ จะไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านพักอาศัยของตัวคุณเองได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู โชคของคุณจะได้มาจากเด็ก ฉะนั้นช่วงนี้มีเกณฑ์ เด็กให้โชคนะคะ ที่สำคัญสำหรับคนที่ มีความเครียดความวิตกกังวลอยู่ ขอนะคะอย่าคิดสั้นหรือว่าทำร้ายตัวเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู เดี๋ยวมาต่อกันที่ อี พี สุดท้ายนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ